สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club นะคะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันค่ะ Topic Random วันนี้คือ คุณสมบัติใดที่ใครก็มีได้ไม่เท่าคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะคะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับคุณได้นะ ตัว R ตัว U ตัว N นะคะ W B F D ขอดูพลังงานทั่วไปนิดนึงก่อนเนาะ อู้ King of Swords นะคะ ช่วงเวลาแห่ง Oh my god High the High Priestess ฮะ แสดงว่าช่วงนี้เนี่ย สัญชาตญาณของคุณกำลังทำงานอย่างเต็มที่เลย สิ่งใดที่คิดนะคะ ขอให้คือถ้าคุณรอสัญญาณอะไรบางอย่างว่าแบบ เฮ้ย สิ่งที่มันคิดเนี่ยดีไม่น่ามีโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย พี่ไพ่ให้มา คีย์สั้นๆว่าคิดแล้วลงมือทำ นะคะ ให้ลงมือทำให้ตั้งใจ คือถ้าแบบ เรามองแล้วว่าสิ่งเนี้ยมันอยากได้อยากทำอะเนาะ จะเป็นเรื่อง หน้าที่การงานอยากเปลี่ยนงานใหม่ อยาก ทำหางานเสริม อยากมีความรัก อะไรที่อยากได้นะ อยากมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นนะคะ หาวิธีการอยู่อะไรนู่นนี่นั่นเนาะ มีความคิดดีแล้วค่ะ สัญชาตญาณอะมันช่วยชี้อะไรบางอย่างอยู่แล้วแหละ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องงานเนาะ ถ้าใครรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ไม่ค่อย happy เลย อยากเปลี่ยนงานใหม่เนี่ย เป็นสัญญาณที่ดีเลยว่า ถ้ามันขัดอกขัดใจอ่ะ มันเหมือนมันจะเป็นตัวชี้วัดอยู่แล้วว่าลองไปหาทางใหม่ไหม ลองหาทางเลือกอะไรใหม่ๆให้ชีวิตดูไหมนะคะ ลองออกจาก safe zone ไหม ลองเชื่อตัวเองสักครั้งไหมนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองยังทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าพี่ไพ่เนี่ยค่อนข้างเชื่อมั่นในความคิดของคุณนะ ความคิดความฝันความรู้สึกของคุณอ่ะ มันจริงมันถูกต้องแต่มันต้องมีการลงมือเพื่อที่จะให้เกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะ มา คุณสมบัติใดที่ใครก็มีได้ไม่เท่าคุณนะคะ Oh my god The Sun ฉันรักเธอ X of Cups นะคะ แล้วก็ The Sun แล้วออกมาตำแหน่งเดียวกันเลยนะ <laughs> น่ารักจริงๆ <sighs> Oh my god พระเอกสุดที่รักของฉันมาแล้ว King of Pentacles นะคะ โอ้โห ตัวจี๊ด ลูกรักพระเจ้าแน่นอน <laughs> มาขนาดนี้นะคะ ขนกันมาเป็นกองทัพขนาดนี้นะ คือได้แต่แบบไพ่ ตัวแม่เลยเนาะ Oh dear Six of Cups สุดค่ะ สุดสุด ว้าว คุณสมบัตินะ คือจะบอกว่ามีเยอะมากเลย ถ้าแบบเอาแบบเด็ดๆนะ เรารู้สึกว่า คุณมีความสามารถในการอ่านใจคน อ่านใจไม่ใช่แบบจ้องหน้าจ้องตาแล้วรู้ว่าเขาคิดอะไรนะ แต่หมายถึงว่า เป็นคนเหมือนแบบ ค่อนข้างมีเซนส์ดีอะ เซนส์ดี เรื่อง ความรู้สึกของคนอื่นนะคะ หรือว่าคุณจะเป็นคนที่แบบ มีความละเอียดละออในการใช้ชีวิตก็ได้นะ ช่างสังเกต ช่างสังเกต ช่างคิด แล้วความคิดของคุณน่ะ ข้อดีเลยนะ คือ ทั้งในเรื่องของตรรกะค่ะ ความคิดเหตุผลน่ะ ก็แม่นยำมากๆ คือแบบแน่นนะคะ อยู่บนพื้นฐานแห่งความจริงไม่มโน แต่ในเรื่องของจิตใจอะแน่นไม่แพ้กันเหมือนกัน จิตใจของคุณเนี่ยเหมือนจิตใจของเด็กๆเลยนะ เป็นคนที่มีจิตวิญญาณ เราใช้คำว่าค่อนข้างบริสุทธิ์ได้เลยอะแบบ ไม่ค่อยมีความอาฆาตมาตร้ายกับคนอื่นนะคะ ไม่คิดเอาเปรียบใคร ไม่คิดทำให้ใครเดือดร้อนอะ คือไม่ใช่แค่ไม่คิดนะ พยายามทำให้คนอื่นมีความสุขด้วย พยายามคิดนะใช้ความสามารถของตัวเองอะ เหมือนแบบ จะบอกว่ามีชีวิตเพื่อคนอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่า มันไม่ถึงขั้นว่าหลับหูหลับตาทำไปโดยไม่มีเหตุไม่มีผลนะ ทุกสิ่งที่คุณทำมันมีเหตุผลของมันอยู่ตรงนั้นเสมอ แม้ว่าหลายครั้งหลายคราวเนี่ย ใครหลายคนจะงงและไม่เข้าใจว่าคุณทำลงไปทำไม ทำไปเพื่ออะไรนะคะ หรือว่าเขาก็จะห่วงว่าคุณเนี่ย คิดได้แค่นี้เหรอ ทำไมไม่คิดให้มันดีกว่านี้ ทำไมไม่เอาความฉลาดไปสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองนะคะ หรือว่าแบบ ทำไมไม่ใช้วิธีซิกแซกทางลัดอะไรให้ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวย เนาะ หรือว่าแบบ ยังไงอะ คือ เรารู้สึกว่าสาย dark อะคุณมันไม่ใช่วิถีทางของคุณเลยอะ ไม่ได้รู้สึกว่า สนใจที่จะเดินเส้นทางตรงนั้นนะคะ รู้สึกว่าความฉลาดสติปัญญาที่มีอ่ะมันควรที่จะมีควบคู่กับความดีมากกว่า เรารู้สึกว่าคุณให้คุณค่าของคนน่ะที่จิตใจจิตวิญญาณสติปัญญาคุณงามความดี มากกว่าทรัพย์สมบัติที่คนนั้นมีที่เขาโชว์ที่รูปลักษณ์ภายนอกเขา present ออกมา แล้วก็คือ เหมือนมักจะคิดกลับมาที่ตัวเองเสมออะคือไม่อยากให้ ใครทำอะไรกับตัวเองอะคุณก็จะไม่ทำอย่างนั้นเช่นเดียวกัน เช่น ถ้าไม่อยากโดนคดโกงใช่ไหม คุณก็จะไม่ไปคดโกงคนอื่นเขาอะ ไม่อยากโดนเอาเปรียบ คุณก็จะไม่ไปเอาเปรียบคนอื่นเหมือนกัน คือแบบ ใช้ชีวิตแบบแฟร์กับ คนอื่นอะมาก คือจริงๆแล้วว่ามันเลยคำว่าแฟร์ไปอีกนะ เพราะว่า มันเป็นการให้เกียรติ มนุษย์ให้เกียรติการมีชีวิต ให้เกียรติการที่คุณมีลมหายใจในชีวิตเนี้ย ตรงเนี้ย โมเมนต์นี้ เรารู้สึกแบบนั้น ความ ยิ่งใหญ่ของหัวใจคุณที่มันมา หรือว่ามันกำกับด้วยสติปัญญาเนี่ย มันจะทำให้คุณเดินแบบไม่หลงทาง หรือว่าต่อให้แบบเผลอไปอ่ะ คุณจะสามารถกลับมาได้อย่าง รวดเร็วนะคะ เป็นคนที่มีฐานที่มั่นในใจเนี่ย แข็งแรงมาก แข็งแรงชนิดที่ว่าคุณจะไม่หวาดหวั่นกับ คำพูดถักถางเยาะเย้ยแซะ หรือว่าแบบ คนขี้ฉาเนี่ย ถ้าแบบมาเป็นคำพูดมาบูลลี่อะไรเงี้ย ก็เจ็บนะ แต่แบบ ไม่ถึงขั้นเอามาทำลายตัวเองอะ ก็รู้สึกไม่ดี แต่บางทีบางครั้งอะ คุณจะมองด้วยความเข้าใจ แล้วก็มองย้อนกลับไปว่าแบบ คนพวกนี้มันน่าสงสารเนาะ มันใช้ชีวิตโดยการ พูดเรื่องไม่ดีของคนอื่นอะ มันต้องเป็นคนน่าสงสารขนาดไหนเนาะ คือวิธีสร้างความสุขให้ชีวิตมีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ว่า คนกลุ่มนั้นกลับ เลือกใช้วิธี สกปรกหรือว่าเลือกใช้วิธีที่มันขุ่นใจได้ขนาดนี้อ่ะมันจะข้างในมันจะ มืดบอดขนาดไหนเรารู้สึกว่า คุณมองคนแล้วมองค่อนข้างทะลุเหมือนกันอะคือแบบไม่ได้มองแค่ว่าอ๋อคนนี้นินทาคนนี้เป็นคนไม่ดีแต่แบบ คุณจะมองลึกไปอีกว่าเอ๊ะ เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเขาหงุดหงิดใจอะไรไหมเขามีเบื้องลึกอะไรไหมมีปมอะไรหรือเปล่าเติบโตมาเป็นคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ จะไม่ได้ ฟันธง หรือว่าตัดสินใครแบบ ฉึบฉับแบบ แกนินทาฉันหรอแกต้องเป็นคนเลวแน่นอน 100% อะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นคือมองก็ มองอะไรค่อนข้างมองชีวิตแบบกลางๆเนาะมองก็แบบมันก็อย่างนี้แหละไม่ค่อยขี้โกรธใครอะไม่ค่อยโกรธใครไม่ค่อยโมโหใครโกรธง่ายก็หายเร็วนะคะ คือมันก็มีขุ่นใจบ้างละเนาะแต่ค่อนข้างที่จะมีสติปัญญารู้ทันกลับมาค่อนข้างเร็ว ในเรื่องของความรู้คุณเนี่ยคุณจะรู้ควบทั้งทางโลกและทางธรรมเลยนะ น่าจะเป็นคนที่แบบปฏิบัติหรือว่าชอบสายนี้นะคะคือแบบ คือเก่งอะเก่งทั้งทางโลกแล้วก็เก่งทั้งทางธรรมเลยนะคะคือยังเดินอยู่ในเส้นทางนี้คู่กันโดยที่ มองว่า จะ ใช้วิธีเนี้ยสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นเนาะยังไม่ถึง part ที่คุณรู้สึกว่าคือใจคุณเหมือนมาทางสายบุญสายจิตวิญญาณนะแต่ยังไม่ถึงกับแบบว่า ไม่ถึงกับสละแล้วคือไปคนเดียวอะใน feel นะตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็น feel ที่คุณยังอยากทำเพื่อผู้อื่นด้วยก็เลยจะทำคู่กันไปแบบนี้แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีนะคะ จิตใจของคุณเนี่ยสว่างนะอยู่ตรงไหนก็สว่าง ให้ชีวิตคุณน่ะเลี้ยวไปผิดทางแค่ไหนหรือว่าเจอปัญหาอะไรเจอบททดสอบอะไรอ่ะ คุณจะเป็นที่ประทับใจของเหล่าเทวดาครูบาอาจารย์นางฟ้ามากๆเลยเพราะว่าวิธี reaction ที่คุณมีกับปัญหา มันออกไปในทางบวกอ่ะ คือจริงๆอ่ะเวลาคนที่เขาตั้งโจทย์ให้คุณอ่ะเขาก็อยากเห็นมุมนี้นะเขาไม่ได้อยากเห็นมุมที่แบบ คุณกรีดร้องหรือว่าแบบ งองแงรู้สึกท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยคือจะถามว่าภาวะตรงนั้นปกติไหมก็ปกตินะคะถ้าแบบเรายังไม่ค่อยได้ฝึกใจเนาะเราโดนอะไรกระแทกเราก็จะกระเทือนเป็นธรรมดาแต่สำหรับตัวคุณเนี่ย เหมือนค่อนข้างฝึกใจตัวเองอยู่เรื่อยๆอ่ะ ยิ่งนับวันคุณโตขึ้นยิ่งมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตของคุณมากขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะคุณจะมีทักษะในการ จัดการ challenge ปัญหาต่างๆ โจทย์ที่จักรวาลส่งมาให้ได้ค่อนข้างดี คือแบบ มันทำให้คนที่เขาดูแลมันชื่นใจอะคือแบบ feeling เหมือนแบบ พ่อแม่ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วลูกทำข้อสอบได้คะแนนดีอะอะไรประมาณนั้นแหละ หรือว่าแบบส่งไปเล่นกีฬาอะไรหรือว่าไป คือเอาง่ายๆ คือแบบแค่เห็นลูกล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้นี่โหชัยโยแล้วนะ คือ feeling เขาจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ เพราะ การเติบโตของคุณอะ มันมีความหมายสำหรับคนอื่นๆด้วยนะ การทุกๆครั้งที่คุณเติบโตขึ้นน่ะ คุณสามารถสร้างคุณประโยชน์ให้กับคนที่อยู่รอบข้างได้เยอะมากนะคะ เป็นเหมือนตัวแพร่สารที่ดี <laughs> ฟังดูประหลาดไหม เป็นเหมือนแบบคนที่แบบ เหมือนมีออร่าในตัวเองอะไปอยู่ตรงไหนที่ตรงนั้นก็สว่างนะคะ มีความเจริญขึ้น มีสิ่งดีงามเกิดขึ้นอะ มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีอะแล้วมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ เขาเรียกอะไร มันไม่ได้เป็นเมล็ดเดี่ยวที่แบบโตอยู่ต้นเดียว มันเป็นเมล็ดที่ ตัวคุณอะเป็นเมล็ดที่แบบแผ่ร่มเงาให้กับคนอื่นด้วย แล้วก็สามารถ แบ่งปันสร้างเมล็ดพันธุ์เมล็ดต่อไปได้ด้วย ประมาณนี้ อันนี้จะ ก็ยังไงก็ยังคงวนเวียนอยู่ในเรื่องของ สติปัญญาเนาะ สติปัญญาแล้วก็จิตใจ ความสว่าง ความดี ความศรัทธา ความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงเนี่ยมันจะช่วยต่อยอดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เพราะว่า ความดีอ่ะมัน ถ้าระยะเวลามันสั้นอ่ะ แล้วมันก็จบแล้วมันก็ดับอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับ ลองนึกภาพเหมือนไฟเนาะ คือถ้าเดี๋ยวทำดีเดี๋ยวอ่ะใจตกอ่ะ ไป หลุดดิ่งไปทำความชั่วอีกแล้วอะไรเงี้ย มันจะเหมือนไฟตกอ่ะ มันจะกระพริบปึ๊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 บ คือให้เขียนหนังสือยังเขียนไม่ได้เลย มันจะปวดตาใช่ปะ แต่พอความดีมันยิงยาวนานแบบเนี้ย มันเหมือนไฟที่เปิดไว้อะ ที่มันไม่ใช่ไฟตกอะเนาะ มันเป็นกระแสที่มันต่อเนื่องยาวนานตลอดอะ มันสามารถเอาสิ่งที่คุณมีที่คุณรักษาให้มันเจริญงอกงามได้อะ อารมณ์เหมือน การที่ยิ่งคุณรักษาหรือมีความอดทนอดกลั้น มีความมั่นคง กับศรัทธากับความดีกับสิ่งที่คุณลงทุนไปอะด้วยหัวใจด้วยความคิดด้วยความรู้สึก ด้วยสติด้วยอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันเหมือน เปรียบเทียบเหมือนเงินทองก็ได้ที่ไปฝากไว้อะแล้วดอกมันเยอะมากๆอะมันจะทบต้นทบดอกมันจะเป็นแบบนั้นอะมันคือแบบรู้ตัวอีกวันหนึ่งมันจะกลายเป็นแบบ เหมือนเป็นเศรษฐีทางใจไปเลยอะ เป็นเศรษฐีทางใจหัวใจยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็เหมือนแบบเหมือนเป็น ต้นทุนบุญกุศลที่คุณสะสมเอาไว้อะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามในอนาคตข้างหน้าคือวันนี้มันอาจจะยังไม่ต้องใช้ใช่ไหมก็คือแบบมีชีวิตโอเคอยู่ดีอยู่แต่วันข้างหน้าคอยดูได้เลยว่า เวลา คุณตกทุกข์ได้ยากอะ หรือมันเจอจังหวะของชีวิตอะ ไอสิ่งที่ เป็นต้นทุนบุญกุศลที่คุณสะสมไว้เนี่ยมันจะกลายเป็น safety net ให้กับคุณเลยมันจะกลายเป็นสิ่งที่รองรับทำให้ สิ่งใดที่มันเข้ามาหาคุณน่ะก็ตามที่มันเข้ามากระแทกแล้วมันจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตอะมันจะไม่เจ็บหนักนะมันจะไม่สะบักสะบอม มันจะแบบนุ่มๆเฉยๆคือแบบอ๋อโดนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไปต่อได้นะคะ จะไม่ถึงขั้นกับว่าแบบ หมดเนื้อหมดตัวเนาะเพราะว่าคุณสะสมบุญบารมีมาดีแล้วนะคะ แล้วก็ความตั้งใจอย่างแรงกล้าพวกนี้แหละ มันจะยิ่งทำให้พวกครูบาอาจารย์พวกที่คนดูแลคุณนะคะทั้งทางโลกทั้งทางธรรมเนาะทั้งทางจิตวิญญาณเนี่ย คุณก็จะได้รับความเมตตาตรงนั้นด้วย อารมณ์แบบเป็นเด็กดีอะ <laughs> ลูกรักลูกรักเป็นศิษย์คนโปรดนะคะเขาก็จะดูแลเป็นพิเศษนะคะ คือ มันชื่นใจอะเนาะเด็กที่ เติบโตไปทำชื่อเสียงหรือว่า คุณเป็นลักษณะแบบนั้นจริงๆเนาะเหมือนเด็กเรียนดีอ่ะเหมือนเด็กที่ไปทำชื่อเสียงให้กับครอบครัววงตระกูลโรงเรียนหรือว่าที่ที่คุณอยู่ที่คุณอาศัยอ่ะคือไปอยู่ตรงไหนไปอยู่กับใครเขาก็ปลื้มอ่ะไปทำเรื่องดีๆให้กับเขาไปฝากเรื่องดีๆไว้อะค่ะคือมันไม่ได้ดีแค่คุณอ่ะเขาจะชื่นชมไปจนถึงตระกูลครูบาอาจารย์ที่ที่คุณมาพื้นเพที่คุณอยู่อ่ะเลยทุกคนเลยได้บุญบารมีแบบอิ่มทั่วหน้าทั่วตากันไปหมด นะคะคนอยู่ใกล้ก็รักคนอยู่ไกลก็คิดถึงอ่ะ คุณจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ อ่านแล้วก็ชื่นใจแทน นี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะ บาย